สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคในการเทรดกลับตัวนะครับโดยใช้สัญญาณ Classic Divergence นะครับในการเทรดช่วงตลาดเป็น sideway เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการเทรดกันนะครับ โอเคครับสำหรับกราฟตัวอย่างนะครับ เราก็เริ่มต้นจากการวิเคราะห์ Market Structure นะครับโดยดู Time Frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับโดยเทคนิค Classic Divergence เนี่ยหรือว่าการเทรดกลับตัวเนี่ยเพื่อนๆต้องจำไว้ว่าใช้ในการเทรดช่วงที่ตลาดเป็น sideway นะครับหรือว่ามักจะมีการกลับตัวกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เนาะทีนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าตลาดเนี่ยเป็น sideway นะครับเพื่อนๆสามารถเปิดดู Bollinger Band ได้นะครับของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับถ้า Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเส้น upper band นะครับก็คือเส้นบนตรงนี้เนาะแล้วก็ lower band นะครับตรงนี้กึ่งราบแบบนี้ก็ให้ถือว่าเป็นการยืนยันว่าเป็นช่วง sideway นะครับโอเคทีนี้กราฟเป็น sideway ทีนี้เราตีกรอบบริเวณขอบ Bollinger Band ตรงนี้ไว้นะครับถ้าเกิด Divergence ที่บริเวณขอบแบบนี้เกิด Divergence ขอบล่างเทรดขึ้นนะครับเกิด Divergence ขอบบนเทรดลงเนาะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเอาตีไว้แบบนี้ทีนี้เราก็ขยายดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับสิ่งที่เราต้องรอต่อมาก็คือการรอให้เกิด Divergence นะครับก็คือผมจะใช้ time frame 1 ชั่วโมงอย่างเดียวเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับระยะเวลาในการเทรดนะครับก็คือช่วงต้นเดือนนะครับเทคนิคนี้ใช้เฉพาะตอนต้นเดือนเท่านั้นนะครับนี้ Divergence 1 ชั่วโมงนะครับผมจะดู time frame 1 ชั่วโมงแล้วก็เน้นใช้คู่กับ RSI เป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่เห็นใน RSI เนี่ยอาจจะดูเสริมใน MACD อีกทีก็ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเราจะดูจาก RSI ก่อนเนาะนี้ราคาก็มีการย่อตัวลงมาถูกไหมครับทีนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับก็คือตลาดลอนดอนก็เปิดแล้วนะครับทีนี้ที่เหลือเราก็คือเราก็รอให้เกิด Divergence 1 ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมก็เช็คแนว round number นะครับ round number 500 น่าจะอยู่แถวๆประมาณนี้ ตรงนี้เป็น round number 000 เนาะทีนี้เราก็วางแผนว่าราคาเนี่ยน่าจะมีการกระชากลงมานะครับประมาณนี้แล้วก็ดันตัวกลับขึ้นมานะครับผมก็เซตไว้ประมาณนี้อันนี้กราฟก็ลงมาครั้งแรกนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าเทรดนะครับเป็นช่วงประมาณ 18 นาฬิกาเนาะตรงนี้สังเกตเนาะนะครับราคาต่ำลงนะครับ indicator เนี่ยเริ่มสูงขึ้นก็คือเป็น divergence แล้วนะครับแต่ว่าผมก็รอตลาดอเมริกาเปิดก่อนเนาะก็ set up ไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับในการเทรดช่วงตลาดอเมริกานะครับมันเป็นการเทรดในช่วง session สุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น day trade เนี่ยมันอาจจะ run ไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เซตไกลนะครับก็ประมาณ 400 กว่าจุดนะครับก็มีโอกาสที่จะ TP ได้ในวันนะครับแต่ว่าถ้าวาง TP เนี่ยตั้งแต่ 800-900 จุดขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีเวลา run 2 session นะครับหรือว่าถ้าเราเทรดช่วงตลาดอเมริกานะครับอาจจะต้อง run ไปจนถึงตอนเช้าหรือว่าอาจจะเป็นการเทรดในรูปแบบ swing trade เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น day trade แล้วเราเทรดช่วงตลาดอเมริกาเนี่ยการ ตั้ง TP นะครับก็ตั้งอยู่ในระดับที่มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะครับถ้าเกิดตั้งสูงเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ถึง TP บ่อยๆเนาะอันนี้ผมก็เซตไม่ไกลนะครับประมาณ1ต่อ3ก็ประมาณนี้ทีนี้หลังจากเซตไปแล้วนะครับหลังจากไม่กล้าเปิดนะครับราคาก็กดลงมานะครับทีนี้ผมก็รอราคาเนี่ยเริ่มรูดกลับนะครับแล้วก็เข้า follow ตามเนาะประมาณนี้ทีนี้ราคาก็ TP บริเวณแถวๆตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะมี FVG อยู่ใช่ไหมครับถ้ามองใน30นาทีเนาะมันจะมี FVG อยู่แถวตรงนี้ผมก็ take profit เลยนะครับ RR3 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการจบออเดอร์ไปนะครับโดยใช้เวลาไม่นานนะน่าจะประมาณ30กว่านาทีนะครับประมาณ35นาทีเนาะโอเคครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นผลจากการเทรดนะครับของพอร์ต Fund Account ของกองทุน TFF นะครับก็เป็นพอร์ต 25,000 เนาะจากก่อนหน้านี้นะครับก่อนปีใหม่เนาะอันนี้ผมก็เทรดไปแล้วนะครับก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 0.5% ใช่ไหมครับทีนี้เนื่องจากเราต้องรอถอนจนถึงวันที่9เนาะผมก็ถือว่าเป็นการเทรดสั้นนะครับเพื่อเพิ่มกำไรให้ได้ประมาณ 0.75% โดยประมาณนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าที่โอเคนะครับก็รอถอนนะครับอันนี้ก็เป็นผลรวมเนาะก็ใช้ความเสี่ยงนิดเดียวนะครับแบ่งกำไรบางส่วนเนี่ยมาเทรดสั้นเนาะถือว่าเป็นการเช็ค volume ตลาดนะครับในช่วงตลาดเริ่มเปิดวันแรกนะครับหลังปีใหม่เนาะจริงๆวันนี้ก็ถือว่า volume ยังไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่ก็วิ่งอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเทรดสั้นได้นะครับก็ไม่ได้เทรดบ่อยเนาะเทรดคู่เดียวนะครับก็มี stop loss นะครับแล้วก็ TP ทีนี้เราก็เก็บสั้นอีก1ออเดอร์นะครับเพื่อให้ได้กำไรตามเป้านะครับแบบนี้เราก็รอถอนเลยนะครับรอไปเทรดพอร์ตอื่นต่อนะครับก็ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะรอวันที่9อย่างเดียวครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ